วันที่ 16 มกราคมวันครูขอกราบขอบพระคุณพ่อครูที่สั่งสอน ชี้ทางให้เดินตามสมาธิชี้แนะ ทางธรรมให้ดำรงชีวิตแบบคนจน จนผมพ้นบ่วงโลกีหมดโลภหมดหลงใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะครับ โอ้โห หมดโลภหมดหลงเลยนะ หมด คือพูดไป ง่ายๆไม่ได้กำหนดหมายว่ามันละเอียดละออลึกซึ้งเท่าไหร่ คำว่าหมดนี่ก็คงจะหมดลดไปบ้างคือคำว่าลด นะลดโลภลดหลงอะไรไปได้บ้าง ใช้ชีวิตง่ายเยอะครับ นะ ก็ ถ้าเผื่อว่าหมดจริงก็ง่ายแน่นอน หมดโลภหมดหลงใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะครับใช่ คำสอนพระพุทธเจ้านี่จริง หมดความโลภหมดความหลง เป็นชีวิตที่สบาย นะอยู่ในโลกโดยเฉพาะทุกวันนี้เนี่ย สังคมมนุษย์ คนไทย โดยเฉพาะคนไทยยุคนี้ มันมีสังคม ชาวอโศกมีสังคมสาธารณโภคี ชาวสังคมคนที่ หมดโลภหมดหลงหมดโลภหมดโกรธหมดหลงได้เลย นะโกรธนะควรจะหมดก่อน โลภเนี่ยมันจะยืดยาดกว่า นะโกรธเนี่ยมันง่ายกว่า หมดโกรธหมดโลภหมดหลงแล้วนี่แหละคือจุดหมายปลายทางของความเป็นมนุษย์ที่พระเจ้าท่านตรัสรู้ ว่าท่านตรัสรู้ว่าท่านเกิดมาไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติแต่ก็เรียนรู้เรื่องคน เรียนรู้เรื่องสังคมมนุษย์ เรื่องอื่นๆนะจะเป็นเรื่องอะไรท่านก็เรียนอยู่บ้างแต่เห็นสุดท้ายแล้วท่านก็เห็นว่าไม่มีอะไรสำคัญ ในความเป็นมนุษย์ที่เกิดมาแล้วไม่มีอะไรสำคัญเท่าการเรียนรู้ ความโลภโกรธหลงนี่แล้วละลดสิ่งนี้ให้หมด เมื่อสิ่งนี้หมดคุณจะอยู่กับโลกเขาหรือคุณจะเกิดกับโลกไปอีก เช่น จบเป็นอรหันต์แล้วตายก็จะเกิดมาอีก ก็เป็นหลักประกันเลย เป็นหลักประกันชีวิตเลยว่าเกิดมาชาติหน้าๆจะมีเกิดมาปั๊บเนี่ยมันจะมีลิงลมอมข้าวพองบ้างไปตามโลกเขาถูกโลกเขาครอบงำบ้างนิดหน่อย โลภโกรธหลงเนี่ยเหมือนมีแต่มันไม่มีมันถูกโลก ฉาบพอกแล้วก็เป็นไปตามเขาบ้าง ตามจริงอาตมาเกิดมาชาตินี้ก็มี ช่วงแรกๆพระพุทธเจ้าเองแท้ๆทุกพระองค์ ก็เหมือนมีโลภโกรธหลงมีกามมี ราคะมีปฏิฆะมีอะไรไปตามโลกหลงไปตามโลกไปบ้าง มันก็เป็นสัจจะ นะเสร็จแล้วเมื่อ จิตวิญญาณของตัวเองตื่นเต็มเป็นตัวเองเต็มที่แล้ว สัจจะที่ตัวเองเคยมีมาแล้วเคยสะสมมาได้เคยปฏิบัติประพฤติมา เป็นของตนเองแล้ว นะสยังอภิญญา เป็นของตนเองเป็นความอภิญญาหรือความรู้แบบพุทธเนี่ย โลกุตตรธรรมมันได้แล้ว มันก็จะขึ้นมา เป็นตัวเอง นะ แล้วเราก็จะมีชีวิตที่จะรู้ดีเลยว่าไอ้ความที่ไม่มีโลภโกรธหลงนะ มันเป็นคนประเสริฐอย่างไร นะมันเป็นคนประเสริฐ คนไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ดีไม่ดีหาว่าบ้าด้วย แต่คนรู้แล้วก็จะโอ้โหยกย่องบูชาเคารพ เหมือนพวกคุณนี่เข้าใจดีในเรื่องของคุณธรรมโลกุตระ จึงมาพบอาตมาและก็ไม่ได้รับรู้ความจริงเข้ามาคบค้าสมาคมคบ สัตบุรุษให้บริบูรณ์ ได้ฟังสัจธรรมที่บริบูรณ์ ศรัทธา ก็บริบูรณ์ ศรัทธาบริบูรณ์ก็โยนิโสมนสิการบริบูรณ์ไปตามลำดับ นะมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์สำรวมอินทรีย์บริบูรณ์ นะ สุจริตสามก็บริบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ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 นะความเป็นวิชาความเป็นวิมุตติ ความเป็นโพชฌงค์เจ็ดความเป็น สติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดก็บริบูรณ์ไปจบ วิชาวิมุตติไปตามอาหารสูตรนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ ตั้งหลักเกณฑ์อะไรๆไว้ให้แก่เราได้ตรวจสอบได้ปฏิบัติประพฤติตาม คำสอนต่างๆผู้เรียนรู้ดีๆปฏิบัติดีๆก็ได้รับผล การได้รับผลแล้วก็ มันเป็นผลที่ตัวเองและก็เป็นผลต่อสังคม เมื่อสังคมมีคน ที่ได้รับการบรรลุธรรม มีการบรรลุธรรมที่จริง สังคมก็เป็นอย่างสังคมชาวโศกเราเนี่ย เป็นสังคมที่ง่ายสบาย ไม่ต้องผู้บริหาร ผู้ปกครอง ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย นะสบายเป็นมนุษย์ นะเป็นพลเมืองที่มีประโยชน์คุณค่าต่อสังคมต่อมนุษยชาติ ไม่เป็นภาระ ไม่เป็นภาระของใคร นะนอกจากภาระหะเวปัญจขันตาภาระของตนเอง ที่มีขันธ์ห้าก็ดูแลมันไป แล้วก็ มีเวลาอื่นๆ เราก็จะช่วยคนอื่นเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเป็นอย่างยิ่งจนกระทั่งมาถึงขั้นเป็นคนจน เป็นคนไม่ต้องมีเงินทอง ไม่ต้องสะสมเงินเลยเป็นสังคมสาธารณโภคีอย่างที่เราเป็นได้เนี่ย ไม่ต้องมีเงินเลยวันๆนั้นเราก็อยู่กับสังคมไปมีอยู่มีกินมีใช้ นะ ทำงานก็แต่เต็มที่ นะมีเหตุปัจจัยมีเครื่องไม้เครื่องมือมีเครื่องใช้จะทำงาน สมบูรณ์บริบูรณ์ นะ มันเป็นวิธีการที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเอามาปฏิบัติจนกระทั่งเกิดผลเนี่ย เห็นจริงไหม นะ ซึ่งมันเห็นจริง ทางสังคมโลกเขาก็อยากให้คน มาเป็นอย่างที่เราเป็นเนี่ย มาเป็นได้อย่างที่เราเป็นได้เนี่ย เขาอยากให้เราเป็น แต่เขาไม่ค่อยเข้าใจลึกซึ้งละเอียดและเขาก็ไม่รู้วิธีการ ของพระพุทธเจ้าดีแม้เป็นชาวพุทธ ชาวเทวนิยมชาวตะวันตกตะวัน ทาง ยุโรปทางเทวนิยมทั้งหลาย เขาไม่มีศาสนาพุทธนะ เขาจะไม่รู้จักเลย ว่าโอ้คนชนิดนี้มีด้วยเลยในโลก เขานึกไม่ออกหรอก นึกไม่ออก อย่าว่าแต่นึกออกเลยบอกยังไม่ค่อยเข้าใจเลยไม่ค่อยรู้เลย เช่นเราบอกว่าเราจะมาเป็นคนจน พวกเรานี่เป็นคนจนมาสมัครใจมาเป็นคนจน เขาก็จะฟัง ศาสนาเรานี่สอนเราเป็นคนจน แล้วก็เป็นได้ เป็นยังไงคนจนมันก็ตายเลยอยู่ไง มาเป็นคนรับใช้ ซึ่งจริงๆในสังคมเขาก็พูดนักการเมืองเนี่ยโอ้มาเลือกเราไปเราจะได้มาเป็นคนรับใช้สังคมมาจับรับใช้ประชาชน เขาก็พูดนะแต่มันก็เผินๆนะมันไม่ลึกซึ้ง ลึกซึ้งคือมาเป็นจริงๆเลย มาเป็นผู้รับใช้จริงๆเลย ของพระเจ้านี่แหละเป็นนักการเมืองสุดยอด เป็นคนรับใช้ประชาชน